Apple ก็บอกมาเยอะแยะเลยมีทั้ง iPhone อะไรเยอะแยะเลย ทั้งหมดอยู่ที่ 26%แปลว่าอะไรทุก 100 บาทที่ Apple ขาย เขาได้กำไรสุทธิเน็ตๆเลยอยู่ที่ 26 บาท เห็นภาพไหมนี่คือ Apple ถัดไปก็คือ Microsoft ถามว่า Microsoft กับ Apple เนี่ยใครกำไรต่อ 100 บาทดีกว่ากัน Apple กับ Microsoft น่าจะ Microsoft เก่งมากเลยฮะน่าจะ Microsoft นะครับนี่คือ Microsoft อยู่ที่ 35% เห็นภาพไหมครับ Microsoft อยู่ที่ 35% แล้วถ้าเราดูไปอย่างหนึ่งนะฮะเราเห็นได้ว่าในบรรดาของเขาทั้งหมดเลยเนี่ย Microsoft จะมีฮาร์ดแวร์ไม่ถึง 1% นอกนั้นเป็นซอฟต์แวร์หมดคำว่าซอฟต์แวร์คืออะไรเวลาการผลิต เหมือนกับโอ้โหตอนแรกต้องผลิตอย่างเยอะแล้วพอหลังจากนั้นไปก็สบายละ นะฮะซึ่งซอฟต์แวร์ข้อดีของมันคือมัน mark margin แบบไม่รู้เรื่องเลยขอให้ solution ทำได้ก็สามารถที่จะขายในราคาสูงได้นะครับ ตัวถัดไปคือหุ้นที่ตอนนี้ฮิตที่สุดในตลาดคือหุ้นอะไร NVIDIA นะครับ ไม่พูดถึงหุ้นตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ ทุก 100 บาทเนี่ยฮะ NVIDIA จะได้กำไร 56 บาท โอ้โห สูงเป็นบ้าเลย เป็นธุรกิจที่ดีมากเลย พร้อมกับราคาตอนนี้บ้าเลือดไปแล้ว นะฮะ ทุก 100 บาทที่ NVIDIA ขายจะได้กำไร 56 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะไป walk through TradingView นะฮะเดี๋ยวขอเกริ่นพี่ๆนิดนึงว่า ถ้าพี่ๆ ใช้เสียตังค์ก็จะดีมาก เพราะว่าผมส่งไฟล์ให้ละสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ไป import ได้เลย ซึ่งผมเตรียมไปเยอะมากเลยตั้งแต่หลาย ๆ หุ้น แต่วันนี้จะเอาแบบง่ายๆ เพื่อให้เห็นภาพ เพราะจริงๆเนี่ยอยากให้ไปดูทางด้านของ ในส่วนของ financial part ของเขาอยากให้ดูและให้ความรู้ตรงนั้นนั้นมากกว่านะแต่ในสิ่งที่ผมส่งไปเนี่ยมีทั้ง ARK K คือ ARK Technology ของป้าแคที่มีทั้ง Baillie Gifford 10 ตัวแรก มีทั้ง Tisco AI หุ้น AI ของ Tisco มีทั้งของ Talis นะฮะ Mega 10 นะฮะมีอยู่เยอะแยะเลยนะฮะ เวลาเดี๋ยวผมจะไปแสดงให้ดูนะวิธีดาวน์โหลดมาแล้วมันจะเห็นภาพเลยเยอะเลยนะครับเพราะว่าผมพูดจริงๆนะฮะพี่ๆตอนนี้จะเอาชนะใครๆได้นะไม่ว่าในแง่ของการลงทุนหรือในแง่อะไรนะ พี่ต้องใช้แอปเก่งๆ วันวันหนึ่งเนี่ยสมัยก่อนอาจจะต้องไปเข้าสมาคมอะไรเยอะๆแต่ผมว่าสมาคมส่วนหนึ่งก็ต้องเข้าอยู่ แต่ว่าพยายามลดแล้วมาใช้เวลากับแอป ต้องใช้แอปเก่งๆนะผมอย่างเช่นตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ผมจ่ายตังค่า AI เนี่ยก็พอสมควรหลังๆไปใช้ Cider ChatGPT นี่โอ้โห perfect มากเลยนะ แต่ Cider เนี่ยมันจะมีเขาเรียก Claude Opus นะฮะ Perplexity ยังไม่เคยใช้ มันจะมีอีกหลาย ๆ ตัวฮะที่นำไปใช้ได้แล้วถามว่ามันได้อะไรมั้งแต่ยังไม่เคยได้อะไรอะฮะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่า ภายในเวลาสักปี 2 ปีมัน จะมาอย่าง เป็นภูเขาเลากาเพราะตอนนี้มันโตเร็วมากนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดู TradingView กันนะครับ ฮัลโหลครับ เสียงเป็นไงมาเรียบร้อยนะ เอาก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวง่ายๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมไปลบก่อน ก่อนอื่นเลยนะฮะผมว่า พี่ๆทุกท่านจะมีไฟล์ที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอนี้แล้วถูกต้องไหมครับ นะฮะวิธีการที่ง่ายๆนะถ้าเราจะดูจาก TradingView แบบง่ายๆนะเราก็เขียนไอ้นี่ฮะมันไม่ยากเท่าไหร่นะง่ายๆนะฮะ อันนี้สิ่งที่ทุกท่านเห็นนะฮะ อันนี้คือ format แบบง่ายๆเลยนะฮะผมอย่างเช่น คือต้องรู้จักสัญลักษณ์มันก่อนว่ามันชื่ออะไรอย่างเช่น Tesla เห็นไหมฮะ Tesla นะฮะ TSLA ตัวนี้เห็นใช่ไหมฮะ ส่วนตัวนี้เนี่ยมันเป็นชื่อหมวดนะฮะ ARK ก็คือ ARK ก็คือ ARK Investment Technology ของป้าแคที่วูดนะฮะ เนี่ยอันนี้ผมเขียนเองนะแล้วก็มี Coinbase นะครับ Coinbase คืออะไรคือ bitkub ของอเมริกานะครับความรู้เหล่านี้ตอนวันนี้ยังไม่รู้เรื่องไม่ได้แต่จากวันนี้ไปต้องรู้เรื่องเยอะขึ้นเรื่อยๆละถัดมาคือ Square ของแจ็คดอร์ซี่นะครับซึ่งเวลาการจ่ายเงินง่ายมากเลยคือแต่ก่อนมันไม่มีในอเมริกาไม่ขาดแคลนเครื่อง EDC EDC คืออะไรคือเครื่องรูดบัตร นะครับ Square มันออกมาว่าผู้ค้ารายย่อยไม่ต้องมี EDC แค่ใช้มือถือแล้วก็เสียบตัวของ Square เสียบตรงใต้ตูดอะเสียบตรง USB-C ฮะพอเสียบปุ๊บเนี่ยก็สามารถเสียบบัตรเครดิตได้เลยนะฮะ Square ก็เลยมาแรงนะฮะนี่เป็น Roblox อันนี้คือ Kister นะฮะแล้วก็ Robinhood พาร์ทเอยเลยนะฮะ ผมก็เลยบอกว่าพี่ๆสามารถเลียนแบบผมอะแล้วก็ทำเป็นหุ้นของตัวเองได้เลย นะครับ แล้วก็พอเราเทคอันนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว import เข้าไปจะเห็นเลยว่าโอ้มันทำอะไรได้เยอะนะครับ วันนี้เนี่ยที่เราจะไปเนี่ยนะฮะจะมีอยู่ด้วยกันนี่ของ Ackman นะฮะ Ackman ผมจำชื่อ Bill Ackman มั้งครับถ้าไม่ผิดนะฮะแล้วก็ของ ARK นะฮะของ Baillie Gifford ของ Warren Buffett นะฮะของMichael Burry Michael Burry คือใคร Michael Burry ถ้าใครดูหนังสือเรื่อง The Big Short เอ้ยดูหนังเรื่อง The Big Short คงจำได้ว่า Michael Burry เนี่ยคือคนที่ไปหาวณิชธนากรและไป short ตลาดอสังหา รวยระเบิดเลย นะฮะรวยมหาศาลนะฮะเพราะงั้นต้องไปดูพอร์ตของไบเลอร์นี่คือเกตเนี่ยฮะเกตนี่คือบิลเกต นะครับแล้วก็คือใคร Mega 10 AI นี่คือของบริษัททาลิสนะฮะบลจทาลิสนะครับแล้วก็มาโพเลนโพเลนโพเลนกองทุนโพเลนเนี่ยก็เป็นกองทุนที่น่าสนใจเพราะมีหุ้นทางด้าน AI เยอะนะฮะแล้วก็ Tisco AI นะครับผม นะครับแล้วท้ายสุดก็คือ Top 10 Thai Stock นะฮะผมจะไปที่ Top 10 Thai Stock เลยนะฮะเดี๋ยวผมทำวิธีการโหลด
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
มาให้ดูก่อนนะฮะตอนนี้พี่ๆมีกันหมดแล้วนะอ่ะผมอย่างเช่นเอาง่ายๆก่อน ก็มาที่นี่เห็นไหมฮะ อันนี้เนี่ยเอาง่ายๆนะฮะเดี๋ยวดูใหม่นะครับ เวลาเกิดสงสัยหรือไงไงลองกลับไปทำที่บ้านแล้วสัปดาห์หน้ามาก่อน8โมงเช้าตื่นเช้านี่แล้วก็มาเจอผมผมจะมาพยายามมาให้ถึงที่ประมาณ7โมงครึ่งนะฮะแล้วก็เราก็มาซ้อมกัน วิธีการทำง่ายๆ อันนี้เป็นโหมดของมันนะฮะแล้วก็กดตรงลูกศรลง แล้วมันจะมีข้างล่างเขียน import list เห็นไหมครับ พอ import list กดเข้าไปปุ๊บนะฮะเราก็ไปหาว่ามันอยู่ในโหมดไหนนะฮะแล้วพอหาเสร็จนะก็คือที่ผมส่งไปฝากไว้ในไดนะฮะพี่ๆก็สามารถแล้วอ่ะเราไปดูของคนแรกก่อนวอร์เรนบัฟเฟตเห็นไหมฮะเห็นวอร์เรนบัฟเฟตไหมฮะกดลงไปเลยวอร์เรนบัฟเฟต เห็นไหมฮะ วอร์เรนบัฟเฟตถืออะไรบ้างอ๋อนี่เขียนผิดเดี๋ยวแป๊บเดียวนะฮะผมแก้แป๊บเดียว จริงๆ มันต้องเป็น AAPL ถึงจะเป็น Apple นี่เป็น APPL มันก็เลยราคามันเลยไม่มา เพราะงั้นวิธีการเราง่ายๆ เราก็ไปแก้นะฮะ อันนี้คือบัฟเฟตนะฮะ กดบัฟเฟตไปเลย ปึ้ง นะฮะ แล้วเราก็แก้ AAPL AAPL อันนี้ง่ายๆเห็นนะครับผม เข้าใจนะครับ แล้วหลังจากนั้น Ctrl S แล้วก็ปิดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ Import เข้าไปใหม่นะฮะ อันนี้ AAPL มาเห็นไหมฮะ ของเขาก็จะมีหุ้น Apple มีหุ้น Bank of America มีหุ้น American Express มีหุ้น Coke นะครับ มีหุ้น Chevron นะฮะ Occidental Petroleum Corporation ตัวนี้เพิ่งซื้อแล้วก็ซื้อได้ประมาณ2-3 ปีนี่ฮะแต่ทำกำไรมหาศาลเลย นะครับ นะฮะมีหุ้น Kraft Heinz ก็ที่ทำไอ้ซอสมะเขือเทศนะครับ Heinz นะครับ แล้วก็มี Moody Corporation นะครับผม อันนี้คือหุ้นของ Buffett อ่ะเราไปดูกันต่อนะฮะผม Import นะครับ เราไปดูหุ้นของ Bill Gates ใช้วิธีการเดียวกันกดไปจึง หุ้นตัวที่บิลเกตมีมากที่สุดคือ Microsoft นะครับ ถัดมาคือ Waste Management นะฮะ แล้วก็มี Berkshire แต่ตอนนี้ บิลเกตเริ่มขาย Berkshire ทิ้งแล้วนะฮะ ผมว่า Berkshire จากนี้ไปก็ค่อนข้างจะเหนื่อย แต่ถามว่าทำกำไรได้ไหมก็คงทำกำไรได้ แต่น่าจะเหนื่อยนะครับ แล้วก็มี Canadian National Railway ต่างๆ เห็นไหมฮะ เพราะงั้นเนี่ยวิธีการทำเนี่ยถ้าเรากำลัง watching อะไรปุ๊บเราก็ลงมานะจริงๆผมมีเยอะแยะไปหมดเลยฮะนี่เห็นไหมผมมีเยอะแยะหมดเลยผมมีทั้ง Forex มีทั้ง Coin Econ Coin Econ นี่คือทางด้านของคริปโตนะฮะ มีร้อยแบ็กนะฮะอันนี้ก็คือหุ้นคริปโตที่ตกลงมา 90%ราคาตกลงมามากกว่า 90%แล้วเป็นคริปโตที่ดี ผมก็กะว่าอย่างต่ำเนี่ยต้องได้กำไร 100%ถึงขาย พอเห็นภาพไหมฮะ แล้วก็มีเหรียญเทพมีอะไรเนี่ยเราก็มาทำแบบผมนะฮะ P by นี่คือ Pre Binance นะฮะที่เห็นอยู่นี่ฮะ Pre Binance คืออะไร Pre Binance คือเหรียญที่ก่อนเข้า Binance Binance คือ Exchange คริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือถ้าเหรียญตัวนี้มันเข้าใน Binance ราคามันยิ่งขึ้นนะก็มาดักก่อนว่ามันจะมีเหรียญไหนบ้าง อันนี้คือทางด้านคริปโตนะฮะเดี๋ยวผมเพื่อความง่ายนะผมขอไปที่อันเดียวนะฮะวันนี้จะได้ง่ายๆนะฮะผมขอไปที่ Top 10 Top 10 Thai Stock แล้วก็บวกกับอีก 4 หุ้นที่เราดูกันไปเมื่อกี้นี้นะครับผมเราก็มาดูกันดูเดลต้าก่อนนะฮะ วิธีการดูง่ายๆนะฮะอันนี้ต้องไปจัดนิดนึงนะฮะถ้าจัดไม่ได้อาทิตย์หน้ามาแล้วเดี๋ยวผมจัดให้นะครับพอจัดเสร็จเนี่ยมันจะมีข้างล่างจะเป็นทางด้านของข้อมูลนะฮะพอลงมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีคำว่า more info กด more info ปุ๊บปั้งนะออกมาเลยนะครับนี่คือ Delta Electronic นะครับมาดูก่อนนะฮะ วิธีการดูนะฮะต้องใช้เหตุและผลประกอบไป เราจะได้ความรู้อะไรอย่างมันมากมายเลย เพราะมันจะเป็น fact sheet ที่ดูโหง่ายที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเห็นมา ไม่เคยเห็น fact sheet ที่ง่ายขนาดนี้มาก่อนนะครับ ดูแค่ ownership ก่อนนะฮะเราดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยฮะเราเห็นไหมฮะว่า สีฟ้าเนี่ยมันคือเขายังเก็บไว้ไม่ขายนะฮะแล้วก็สีส้มเนี่ย มันคือสิ่งที่เขาปล่อยออกมาในท้องตลาดหรือที่เราเรียกว่า float นะครับซึ่งมีประมาณ 36.22%เห็นไหมครับ 36.22% นะครับสิ่งที่ผมก็เลยจะบอกหุ้นตัวนี้ corner ง่าย corner แปลว่าอะไรคือว่าปั่นหุ้นง่าย เพราะว่าอะไรเพราะมัน สิ่งที่มัน float หรือปล่อยออกมาเนี่ยมีน้อยเจ้าของถือไว้เยอะ เมื่อมีหุ้นในตลาดน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหุ้นตัวนี้จะถูกปั่นหุ้นได้ง่าย เห็นภาพไหมฮะอันนี้คือความรู้แบบง่ายๆเลยนะครับถัดมาคืออันนี้จะยากนิดหนึ่งนะฮะต้องรู้เรื่องของ enterprise value นะครับก็จะต้องรู้เรื่องของหลักบัญชียกอย่างเช่น เราจะซื้อบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยบริษัทนั้นราคา 100 ล้านบาทเขามีเงินสด 10 ล้านบาท บริษัทนี้เนี่ยราคา 100 ล้านบาทเขามีเงินสด 10 ล้านบาท ถ้าเราซื้อบริษัทนี้จริง ๆ เราจ่ายเงินเท่าไหร่ เอาใหม่นะฮะบริษัทเนี่ยขายเราเนี่ยในราคา 100 ล้านบาท บริษัทนี้มีเงินสด 10 ล้านบาท นะครับเราซื้อบริษัทนี้จริง ๆ ซื้อในราคาเท่าไหร่ ซื้อในราคา 90 ล้านบาท เพราะเราต้องลบเงินสดออก เพราะเขามีเงินสดเห็นไหมฮะ เราต้องลบเงินสดออกนะครับ โอเค ผมไม่ไปไกลนะฮะ แต่เรื่อง enterprise value เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าท่านจะไปทางด้านหุ้นไกลๆนะฮะ เพราะมันจะมีเรื่องของ EBITDA มีเรื่องของ enterprise value ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะอ่ะคราวนี้มาดู market cap กับดูยอดขายนะฮะวิธีการดู market กับดูยอดขายนะตัวนี้ให้มุมมองทางด้านของตลาดให้ค่าขนาดไหน ดูสิฮะว่ายอดขาย 152 billion นะฮะ แต่ ตลาดให้ค่าเกือบเกือบจะ 1 ล้านล้านละ ก็พูดง่ายๆเนี่ยตัวนี้ก็ประมาณครับ150 ล้าน แต่ตลาดให้ค่า 950 ล้าน แสดงว่าอะไร แสดงว่าคนนิยมเล่นตัวนี้มากเลยทำให้ Market Cap ตัวนี้ดีดไปไกลมากเลย เห็นไหมครับ คือตัวนี้เราแค่เห็นภาพนะฮะว่าตลาดให้ค่ามากขนาดไหน แต่จริงๆเนี่ยต้องลงลึกใน detail อีกที ถัดมานะครับ ถัดมาเราก็ไปดู revenue net margin ตัวนี้ net margin 13%เห็นไหมฮะ net margin 13%จ่ายปันผลเท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เพราะเวลาเราได้ net margin มาแปลว่าอะไร 100 บาททุก 100 บาทเนี่ย จะมีเงินเหลือเน็ตจากการประกอบธุรกิจการค้าทุก 100 บาทจะขายไปแล้ว 100 บาท จะมีเหลือ 13 บาทเป็นกำไรสุทธิ กำไรสุทธิก็จะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน ก็จะแบ่งออกเป็นเงินปันผล กับ retain earning เห็นภาพไหมฮะ เอาง่ายๆ ไม่ไปไกลกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวจะเริ่มเวียนหัวนะครับผม ครับก็บริษัทผลิตอะไรบ้างนะฮะในนี้ก็จะบอกเลย power electronic ก็พวก power supply พวก adapter พวกอะไรพวกนี้ ซึ่งเป็น portion ที่ใหญ่และเป็นการแข่งขันที่ไม่ถึงกับรุนแรงมาก นะครับ ก็ทำค่อนข้างดีนะฮะ ตลาดใหญ่ก็คืออเมริกาจีนนะฮะเยอรมัน ก็ ในแง่ของ geopolitics ถามว่าตัวนี้เครียดมากไหมไม่ถึงกับเครียดมาก เพราะกระจายใช้ได้ ตัวนี้ก็สมมุติเกิดถ้าอยู่ดีๆขายอเมริกาประเทศเดียวหรือขายจีนประเทศเดียว อันนี้คือเรื่องใหญ่ นะฮะ อันนี้ก็สามารถดูได้นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยฮะสิ่งที่กำลังจะบอกคือ dividend yield อยู่ที่ประมาณ 0.6%นะครับ หรือเขาจ่าย 0.6%เนี่ย ก็คือจ่ายทั้งหมดเนี่ยคิดเป็นประมาณ 29.37%พูดง่ายๆทุก 100 บาทที่เขาได้กำไรมานะเขาจ่ายเป็นเงินปันผลประมาณ 30%ถามว่าบัฟเฟตชอบไหมบัฟเฟตไม่ชอบ บัฟเฟตชอบซื้อบริษัทอะไรที่ไม่จ่ายเลยคือ 0%เห็นไหมฮะ แต่เราเนี่ยจะค่อนข้างชอบ แล้วจริงๆตัว 30%ค่อนข้างดี บริษัทที่จ่ายเงินปันผลเยอะนะ แสดงว่าบริษัทนี้ อนาคตไม่ค่อยดี เพราะอะไร แสดงว่าเอ๊ะ you ไม่เก็บเงินเอาไว้ลงทุนเลยเหรอ แสดงว่า you ไม่มีอะไรลงทุน เห็นภาพไหมฮะ
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า 500 วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด PDF เนื้อหาการลงทุนกว่า 400 ไฟล์มากกว่า 20,000 หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 081 173 9000 081 173 9000